นี่นะเดี๋ยวชิมกันให้เห็นเลยนะครับ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลย
เอาจริงนะโค้กนะอย่าทำเป็นเล่นนะ
โอ้ยนี่ เขาบอกว่านี่นะไก่เกยแบบว่าเป็นไก่เลย
ไก่มันจะเป็นหมูได้ไงอ่ะ
กลายเป็นตัวเลยใช่ไหม
ไว้เฮีย เฮียอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮียมารีวิวให้มึงยังมาแกล้งอยู่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เฮีย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วกูซดน้ำไปแล้วด้วย
เนี่ย
โอ้ยเหี้ยใช่ไหม
โอ้โห แมลงสาบอ่ะ
โอ้ยเหี้ยจัดเลยอะ
โอ้ปีเตอร์อ่ะ
เฮีย
อ้าวไม่กินพวกมึงไม่กินกันเหรอพวกมึงไม่กินกันเหรอ
เฮ้ย
ไม่ก็คือว่ามันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแกแกล้งเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรกันไปก่อนเลยใช่ป่ะแกเล่นไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมก็ถ่ายปกติปุ๊บใช่ป่ะทีเนี้ยชามของผมอ่ะมีแมงสาบแต่คือว่าผมอ่ะเหมือนทำนองว่าไอ้เฮียโยแกล้งเหมือนเมาไอ้เฮียโยเหมือนจะต่อยไอ้เฮียโยอ่ะแล้วแบบพวกแกไม่รู้เลยแบบพวกแกตกใจพวกแกตกใจปุ๊บเฮ้ยแกก็ห้ามผมถ้าแล้วไม่รู้ว่าไอเอ็กมันจะไปถึงกี่โมงไม่รู้
เมื่อกี้ผมบอกแล้วบอกเอ็กแล้วว่าถึงเอาถึงบ่าย 2แล้ว
แล้วเดี๋ยวไอเอ็กอะไปบอกโยโย่ไอสัตว์มึงไปแกล้งโค้ยเฮียมันอุตส่าห์มารีวิวให้มึงไอ้เฮียแล้วมึงเอาแมงสาบไอสัตว์ไอเฮียอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เอ็กไปโยแล้วแกออกมาห้ามผมอะไรเงี้ยนี่วะแต่ไอโยไม่รู้นะไอโยไม่รู้เอ็ก
บ้า
แผนเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะบัมแกล้งก่อนเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะให้บัมแกล้งเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนพวกมึงแกล้งเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วพอหลังจากนั้นพอแกล้งเสร็จปุ๊บก็กินปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวกันปกติเลยนั่งกินโต๊ะเดียวกันปุ๊บแล้วชามกูเนี่ยแม่งมีแมงสาบ แม่งมีแมงสาบแล้วกูโวยวายโวยวายด่าเฮียโยไอสัตว์เล่นเฮียไม่รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยเหมือนทำนองว่าไอ้กูอะโดนไอโยแกล้ง และไอโยมันต้องไม่รู้อยู่แล้วว่ากูโวยวายเรื่องอะไรถูกป่ะ
ใช่
เดี๋ยวมึงก็เดินไปหาโยแล้วมึงเห็นชามกูแล้วว่ามีแมงสาบใช่ป่ะมึงก็เดินไปหาโยเลยมึงบอกโยไอสัตว์มันมารีวิวพวกมารีวิวมึงฟรีๆแล้วเฮียมึงยังจะไปแกล้งมันอีกเฮียมึงแกล้งเกินไป
อันนี้แบบจริงจังนะ
จริงจังนะเอ็กจริงจังนะ จริงจังนะบอกว่าเฮียยันแม่เป็นกูกูว่าเมาไอสัตว์มึงไปแกล้งมันแบบนั้นไอ้เฮียอะไรเงี้ยนึกออกว่าไอโยเขาต้องหน้าเหวออะเชื่อนึกออกว่าเอ้ยเฮียอะไรวะยันแม่เป็นอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วในขณะที่มันมึงคุยกับมันกูก็โวยวายบังว่าห้ามกูอยู่ว่าเฮียมึงแม่งไม่เฟี้ยวไอสัตว์แม่มีเฮียอะไรไม่ต้องมาเรียกกูแล้วนะอะไรเงี้ยประมาณนั้น
หน้าเหวอ หน้าเหวอ
มึงอย่าเพิ่งให้มันมามึงอย่าเพิ่งให้เดินมาทางก๋วยเตี๋ยวให้กูด่าให้มันให้กูด่าโวยวายให้มันยาวๆอ่ะโอเคนะ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคเจอกันบ่าย 2
โอเค
เอาไอ้โยไอ้สัส มึง เล้าหรือกูดีนัก เอาวันนี้นะครับ สมาชิกแก๊งเรามารวมตัวกันที่จรัญสนิทวงศ์37นะมีมดเอ็กบางแค เอ้ยมึงหลบดิ แล้วก็มีหนูฮกซุน
เดี๋ยวไม่ถ่ายกูเหรอ
แล้วบัมแม่กอง
ไม่ถ่ายกูเหรอ
มึงไว้ที่หลังไงเจ้าของร้านไง
โอ้
มึงไว้ที่หลังมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเหนียวหนึบของโยลายกรุงเทพนี่ครับนี่เปิดร้านมากี่วันแล้ว เส้นนิ่มเจียมทุย
รสชาติดีเพื่อน
ดีมาก เปิดมากี่วันแล้วเปิดมากี่วันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดมาประมาณ1 อาทิตย์แล้ว ก็เป็นร้านเล็กๆแหละประมาณวันหนึ่งขั้นต่ำก็ประมาณ100 ถ้วยแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพรรคพวกเพื่อนฝูง FC ทุกคนเลยนะเวลาที่เราทำอะไรแบบสุจริตอ่ะมีคนพรรคพวกช่วยดัน ก็ อะไรวะ ในทางโซเชียลก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงบางทีมาจากไกลเมื่อเช้ามาจากนนทบุรีก็มาซื้อ10 ถุง20 ถุงก็เข้ามาก็เป็นกำลังใจดีสำหรับคนที่ทำงานสุจริตบางคนก็มองว่าคนตัวลายอ่ะแม่งสาย dark มั่งสายดำมั่งแม่งสาย dark มั่งสายดำมั่งแต่เอาจริงมองมุมดีๆ
ใช่
ส่วนพวกที่เขาเป็นดาวดังเป็นดาราเป็นอะไรพวกนี้สื่อกลับไปให้ความสำคัญมาให้ความสนใจซึ่งมันต่างจากพวกเรา
ต่างพวกเรา
ถ้ามีอะไรนิดหน่อยปุ๊บมันก็จะเหมารวมหมด ถูกไหม
พวกเรานี่กว่าจะก้าวมาจาก0 0ถึง10นี่โอ้โห พอล่วงมาปุ๊บศูนย์ไปเลยแต่คนอื่นเขาทีละเลือดหล่นมาหน่อยก็ 9 8 7
ใช่ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอย่างพวกตัวลายเนี่ยพอทำผิดคนหนึ่งอ่ะมันเหมารวมหมดเลยเว้ยแล้วทำไมพวกดาราเขาทำผิดคนเดียวทำไมเขาไม่เหมาดารารวมหมดเลย
ใช่ ใช่จริงป่ะ
ทำไมเขาไม่เหมาเฮ้ยดารากลุ่มนี้ทั้งหมดเลย
ทำไม
มันไม่เป็นอย่างนั้นอยากให้คนเขามองในมุมดีๆของพวกเราบ้าง
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
เพราะฉะนั้นเราก็กลับข้าวกันครับกับข้าวบอย
กับข้าวไป ใช่ไอ้นี่มันอยากออกกล้องเหรอวะ
อ่ะในเมื่อโยสรุปคลิปแล้วก็กลับกันเลยดีกว่ากลับกันเลยดีกว่า
ยัง
เอ้าก็มันยังไม่ทันกินเลยอ่ะมันเหมือนจะปิดคลิปยังไงไม่รู้
ซ่อมให้หน่อย
ป๊าแสดงว่าคนทำคนลวกเส้นนี่คือใคร
คน พม่าครับจ้างมาวันละ300
ทำไมต้อง เชี่ย
ส้มตำใส่หมอยหอยใส่แมงภู่
เฮ้ยทำไมคนต่างด้าวเรียกเราปลา
คือเรียกเป็นพ่อไงเป็นพ่อไงเพราะเราอายุมาก
อ๋อ
รุ่นลูกเราก็เรียกป้าแล้วก็เป็นคนใช้เด็กซักผ้าในบ้านแหละ
คนจากที่ไหนนะ
พม่า
เออเหมือนว่ะ
เหมือนป่ะ ว่าไงครับ
ดีนะพม่า
พม่า
ถ้าเขมรเนี่ยคนอาจจะมาซื้อเยอะเลยนะ
เอาตีนมาซื้อ <laughs> พม่าดีฝ่าพม่าดีฝ่า
โอเคอันนี้เครื่องเคียงมีอะไรบ้างเนี่ย
มีข้อมีตีนมีน่องมีเลือดมีไก่ฉีก เอาอะไรคะ
อย่างหน้าอย่างพี่นี่ต้องกินอะไร
ตีน
ตีนตีนตีนค่ะพี่
เอามีเส้นอะไรบ้างจ๊ะ
ง่ายๆเส้นบะหมี่เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นวุ้นเส้น
เส้นบะหมี่ดีกว่า
ค่ะ
บะหมี่นี่มันเป็นเหมือนบะหมี่ทั่วไปไหม
ไม่เหมือนพี่
อร่อยกว่าที่อื่นใช่ไหม
เหนียวเหนียวมาก
เหนียว เหนียวมาก
เคี้ยวถึงพรุ่งนี้
โอ้โห
<laughs>
เอามาเอาบะหมี่มา
โอเคค่ะไปนั่งรอกันเลยนะคะ
เดี๋ยว ไปดูเพื่อนเรากินเมนูอะไรกันบ้างมาดูดิ อ้าวบ้าแม่กอง
ครับผม
มาตอนไหนเนี่ย
มาก่อนหน้าแก๊สชั่วโมง
โอ้ยมาก่อนกินก่อนได้ไงอ่ะ
หิวอ่ะทำไงอ่ะ
อันนี้เส้นอะไรเนี่ย
เส้นเล็กเขาว่าก๋วยเตี๋ยวเหนียวหนึบ
รอ
หนึบจริงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโ
ก๋วยเตี๋ยวเหี้ยแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเหี้ยเฮ้ยนี่เส้น
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ก๋วยเตี๋ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โหดีนะกูสั่งเส้นบะหมี่นี่เส้นอะไรเนี่ย
เส้นเล็ก
จะหาว่าเดี๋ยวหาว่าแกล้งมีต้องเดี๋ยวดู
โอ้โหเหี้ยเส้น โอ้ย
ปล่อยโอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ขาดเลยไอ้นั่น
โอ้โหไอ้เหี้ยก๋วยเตี๋ยวเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ใครแล้วใครจะแดกร้านกูเนี่ย
แล้วใครจะแดกร้านกูเนี่ย
ขนาดนี้
โอ้
งานเข้าเลยเอาที่รายการจะกินก็กินนะแต่เส้นเล็กอย่าสั่ง
ไอ้เส้นอะไรอ่ะ
โอ้ยที่บะหมี่รอด
รอดเหรอ
รอดครับบะหมี่
ไอ้หนูสั่งเส้นอะไรอ่ะ
ไม่กินแล้วนะ
มีเปล่าเนี่ยดูดีๆดิมีเปล่า
ไม่มี ไอ้หนูอะไรบะหมี่เหรอโอ้รอด
รอด
ไอ้เหี้ยตายเด็กนี้ตาย
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องแดกอ่ะ
อ้าวป้าใช่เราก็ต้องตีเจ้าหนูเดี๋ยวมันเสียชื่อจริงป่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อ
อร่อยบอกอร่อยป่ะ
อร่อยบอกอร่อย
ทำไมอร่อยอ่ะ
บอกไม่อร่อย
สรุปอร่อยไหม
สรุปไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อย
ฮะ
กิน
ฮะ
พี่ทันมีฟันเลย
ได้แล้วได้แล้ว นี่นะเดี๋ยวชิมกันให้เห็นเลยนะครับ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลย
เอาจริงนะโค้กนะอย่าทำเป็นเล่นนะ
โอ้ยนี่ เขาบอกว่านี่นะไก่เกยแบบว่าเป็นไก่เลย
ไก่มันจะเป็นหมูได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยมารีวิวให้มึงยังมาแกล้งอยู่เนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนแม่เข้ามารีวิว
ไม่ใช่แล้วกูซดน้ำไปแล้วด้วย
โอ้โหแมลงสาบอ่ะ
โอ้ยเหี้ยจัดเลยอ่ะ
โอ้ปีเตอร์
เหี้ย
อ้าวไม่กินพวกมึงไม่กินกันเหรอพวกมึงไม่กินกันเหรอ
ไม่กิน
โอ้โห
แล้วไม่บอกกันเหรอป้ากินกันเลยป้ากินกันเลยป้ากินกันเลย
อย่าแม่ หนักแม่งแก้หมู
ไอ้สัตว์อ๋อแถวบ้านมึงกินเหรอ อ๋อกูอ๋อ
ไม่ได้
เน่ดูดิน้ำลายโยดิ อะไรอ่ะ เหี้ยออกจมูกเลยเหรอ แถวบ้านมึงกินกูต้องกินนะ เหี้ยเอาฝากด้วยใครไม่เคยกินไม่เคยกินออกมานี่มาที่นี่มาที่นี่เลยจรัญ 37นะ อยู่ตรงช่วงไหนเพื่อนบอก
วิลล่าหนึ่งวิลล่าหนึ่งครับเข้ามาแล้วถามพวกมอเตอร์ไซค์วินถามใครดูเขาก็รู้ว่าแยกวิลล่าหนึ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวก็มีแม่ค้าหุ่นดีๆสวยๆอยู่คนเดียว
แต่อร่อยมาก
เมื่อกี้นะ โอ้โห ไอ้ฟ้าฝาย
ขายทุกวันไหมบอก FC หน่อย
ขายทุกวันครับผมทุกวันถ้าเกิดว่าอาจจะมีอาทิตย์หนึงอาจจะหยุดวันหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ลงตัวไง
บอกรสชาติหน่อยเพื่อนๆแต่ละคนเป็นไงบ้างเพื่อน อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้ อร่อยครับนะเส้นนุ่มนะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงนะไก่นุ่มเลยฮะ รสชาติสุนยาจีนใช้ได้เลย แต่แพงนิด
แพงไหมแพงไหม
กินด้วย
อร่อย
ผมตูนจะไม่หยุดเลยมาสายเลยมาถึงก็
เราก็ไม่ได้อวยเพื่อนนะเราก็พูดตามหลักความเป็นจริงนะก็หากินได้นะ ก็รสชาติไม่ต่างกันมากแต่ถามว่าไม่แพ้ที่อื่นแล้วกัน
เหี้ยร้อนเลยหัวร้อนไอ้สัตว์เลย
อร่อยอร่อย
เอานี่ออกไกลๆ ช่วงนี้ตั้งแต่เปิดร้านมา รู้สึกว่า ลูกค้ายังไม่ค่อยจะรู้จักนะเพราะว่าขาย 3-4 วันกำไรประมาณ400,000ดูเนี่ย
ดูดิเนี่ยสองคนถือเนี่ยโอ้โหรู้เรื่อง
รออะไรอ่ะ
อ๋อโอ้โห รู้อะไร
รู้เรื่อง
ไก่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นอโยไม่ใช่เหรอ เชื่อ อะไรนะแม่โดนของตัวเองไอ้สัตว์แล้วบอกเล่นอโย
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand